ชัชวาลประณามรัฐบาลขาดความจริงใจ คลอดมาตรการช่วยชาวนาล่าช้า ข้าวตกอยู่ในมือพ่อค้าโรงสีหมดแล้ว กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัชวาลแพทยาไทย สสร้อยเอ็ด พรรคไทยสร้างไทยกล่าวประณามความล่าช้าในการทำงานของรัฐบาลต่อมาตรการพยุงราคาข้าวให้กับพี่น้องชาวนาในฤดูกาลผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ว่าหากรัฐบาลจะมีมติออกมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือก มาตรการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรและมาตรการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก ซึ่งเป็นโครงการที่ดีแต่ยังขาดความจริงใจเพราะดำเนินการล่าช้ากว่าจะเคาะมาตรการออกมาข้าวก็ตกอยู่ในมือพ่อค้าและโรงสีหมดแล้ว นายชัชวาลกล่าวต่อว่าดังนั้นไม่ว่าข้าวจะราคาพุ่งสูงขึ้นไปเท่าใดก็ตาม มาตรการดังกล่าวก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร และขอตั้งข้อสังเกตว่าความล่าช้าที่เกิดขึ้นจนส่งผลเสียหายต่อพี่น้องชาวนานั้น มีมือที่มองไม่เห็นคอยบงการอยู่เบื้องหลังหรือไม่ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจค้าข้าวที่ร่วมมือกับผู้มีอำนาจทางการเมืองจนทำให้สถานการณ์ของพี่น้องชาวนาสถาบันเกษตรกรสหกรณ์การเกษตร ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการดูแลช่วยเหลือและยกระดับราคาข้าวได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะการขาดทุนด้านงบประมาณเพื่อรับซื้อข้าว ฝากถึงผู้มีอำนาจว่าขอให้เก็บสิ่งที่เกิดขึ้นไปใช้เป็นบทเรียนสำหรับฤดูกาลผลิตหน้าโดยเฉพาะมาตรการที่ออกล่าช้าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนจะต้องมีมติหรือแนวทางในการสนับสนุนเกษตรกรออกล่วงหน้าอย่างน้อยสองเดือนพร้อมแนะนำให้รัฐบาลตั้งงบประมาณผูกพันไว้เพื่อดำเนินการในการอนุมัติสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสนับสนุนสหกรณ์การเกษตรหรือสถาบันการเกษตรที่มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งงบประมาณดังกล่าวเป็นส่วนของการให้สินเชื่อ ไม่ใช่งบจ่ายขาด จึงเชื่อว่ารัฐบาลสามารถดำเนินการได้ และเพื่อให้การใช้งบประมาณเกิดความคล่องตัว ไม่จำเป็นต้องอนุมัติจากส่วนกลาง ผู้มีอำนาจอาจพิจารณามอบหมายให้หน่วยงานที่รัฐกำหนด เป็นผู้บริหารจัดการ และโครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว และปัจจัยการผลิตชาวนาปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับหกสิบแปด ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ที่นางณฤมลพินโยสินวัตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์ มีรับปากเป็นนั้นเป็นเหมาะว่าจะมีการเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ก็ถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นั่นก็หมายความว่ารัฐบาล ไม่มีความจริงใจที่จะช่วยพ่อพี่น้องชาวนาอย่างแท้จริง ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ